FC เรื่องฝนตกหนักในวันไหว้ครู ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ โอ้ ตอนนี้6 โมงแล้วนี่ ว่าแต่ทำไมฝนออกเม็ดๆนะ ฮะ หรือว่า ฝนตก จริงด้วย แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวก็เปียก แม่ก็ไม่ แม่ไปเอารถอยู่เลยอ่ะ ก็จริงอะเนาะ ขับแอปขับ ไปเอารถเองแล้วก็ขับรถไปไหมพี่ โอเค ความคิดดี ขับรถมอไซค์ พี่เคยเรียนขับรถมาแล้ว ไป มีร่มไหมอ่ะ ไม่มี เดี๋ยวไปเอามอไซค์ เอารถเร็ว โอ้ย ว่าแต่เราก็เดินไปก็ได้นะพี่แค่ถือร่มเอง เออจริง ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวฝนตกอ่ะเฮ้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย โอ้โห เร็วเลย โรงเรียนก็อยู่แบบ ตรงนู่นเมื่อยขาก็เมื่อยแถมยังฝนตกอีก เฮ้ย รถก็มาเร็วเหลือเกิน เฮ้ย ต้องไปทางนี้อะนะ มัน วันนี้ เฮ้ย วันนี้เป็นวันไหว้ครู เฮ้ย จริงอะ ใช่ ฉันเป็นคนร้องเพลงแล้ว เธอก็เป็นคนร้องเพลงและต้องถือพานอีก โอ้ย จะทันไหมเนี่ย ดูรถก่อน ไม่มีเนาะ ไป เฮ้ย เร็ว โอ้ย โดนด่ายับแน่ๆ ไปเร็ว เฮ้ย อาจจะถึงหอประชุม เขาทำอะไรกันอะโอ้ย มากันแล้ว มากันแล้ว ทำไมวันนี้พวกหนูสองคนเปียกกันจังเลยคะ แล้วมาสายด้วยนะ เพื่อนๆอุตส่าห์รอพวกหนูนะ โอ้ย มากว่าจะเริ่มไหว้ครู โอ้ย วันนี้ก็มีคุณครูหลายท่าน ใครเป็นคนถือพานก็ต้องไหว้ทุกคนนะ แล้วทุกคนก็ต้องแบบ แต่แบบพนมมือให้สวยงามนะจ๊ะ โอเค ถ้าเกิดเพลงขึ้นแล้ว ขึ้นมาบนเวทีเลยนะ คนถือพาน แน่ลืมเปิดเพลง งดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใคร ไป ไปเร็วพี่โอ้ย ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะลูก ค่ะ คนต่อไป ขอให้หนูเป็นเด็กดีจ้า โอเคใกล้ถึงโต๊ะแล้ว อย่าลืมพานะ ตั้งใจ โอ้โห ไก่ สเต็กอร่อยไหมลูก เสร็จแล้วพี่ กว่าจะเสร็จ ต่อไป โอ้ ฝนยังไม่หยุดตกอีก กว่าจะเสร็จ ต่อไปก็คงเป็นพี่ป.4 แล้ว โอเค ว่าแต่เราจะกลับยังไงอะฝนก็ตก ลมเธอเก็บไว้ไหน เก็บไว้ตรงห้องนี้แหละ นั่น ห้องน้ำเก็บไว้ในห้องน้ำ โอ้ย พี่เขากำลังไหว้ครู ไปนะตอนกลับบ้านเลย นักเรียนคุณครูไปก่อนนะ โอเค วันนี้น่ารักกันมากๆเลยนะ รอผู้ปกครองนะจ๊ะ รอไปนะ คุณครูไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูต้องไปต่อรถเมล์อีก โอ้ เมื่อไหร่แม่จะมารับนะ เฮ้ยคุณครูก็กลับแล้วไม่มีอะไรกินหรอก เฮ้ยหิวจังเลย วันนี้เหนื่อยมากๆไหว้คุณครู แถมต้องเรียน แล้วต้องกินข้าวอีก ถ้าเกิดเราไม่กินข้าวเราก็จะตายเข้าใจ เข้าใจก็เข้าใจ แต่ทำไมไม่มีใครมารับเลยเนี่ย โอ้ โอ้ย นานแล้วทำไมยังไม่มารับอีก โรงเรียนเลิกบ่าย 2นี่มัน4 โมงแล้วนะพี่ หนูหิวข้าวไปหมดแล้วเนี่ย เออฉันเงื้อดูก็ไม่เห็นมี เอาไอ้หนูสองคนกลับบ้านกันได้แล้ว ถ้าเกิดไม่มีก็เดินไปก็ได้ โอ้พี่หนูไม่อยากเดินนะ ก็ไปรับลูกนี่นา โอ้ นี่มัน4 โมงแล้วเหรอเนี่ย จะรอนานไหมนะ ไป โรงเรียนก็ไม่อยู่ไกลมาก นี่นี่แม่มาแล้วลูก ทำมาคนสุดท้ายอีกแล้วนะคะ โอ้ จะเป็นไรไปล่ะ มามา เห็นไหมพี่เขาก็ พี่มัธยมเขายังไม่กลับเลย เห็นไหมเขาเก็บกระเป๋ากลับกันหมดแล้วมา มาขึ้นมาลูก ไป โอเค โอเค ขอโทษนะคะ ไม่เป็นไรครับ ไปไปไป โอ้ my god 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 ถึงแล้ว มาเร็ว วันนี้ต้องไปท่องอะไรกันบ้างนะ โอ้ย วันนี้ไหว้คุณครูเป็นไงบ้างลูก เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะว้า